ดาคนนี้ไม่ธรรมดา <laughs> ผมพยายามที่จะม้วนตัวนะฮะ แม่งคนแน่เลยเนี่ย โอ้โห ไม่ไหวปะ โอ้ดูดิ เอ้าไอ้เหี้ยชนซะเองแม่งโง่ชิบ โอเค สวัสดีครับทุกคน เดี๋ยววันนี้เรามาเล่นเกม worm.io wormzone.io นะครับผม ซึ่งเป็นเกมหนอนนะครับ นั่นแหละ มันคือเกมหนอนนั่นแหละ คล้ายๆกับอะไรวะ มันชื่อเกมอะไร อะไร .io นะ slither.io ใช่ใช่ เดี๋ยวนี้ผมขอล็อกอินก่อนนะครับผม มา Facebook ก็ได้ โอเค ตอนนี้ก็ได้ล็อกอินแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไป เริ่มเล่นกันเลยนะครับผม ดูสิ เดี๋ยวก่อนที่จะไปเริ่มเล่นนะครับ มีการตกแต่งอะไรบ้าง ให้มีการอันนั้นอะไรบ้างนะครับผม โอ้โหเหี้ยมาแล้วครับ เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย ดูลื่นขึ้นนะครับเนี่ย ถึงผมจะไม่เคยเล่นก็แบบ ถ้าเทียบกับ Slither ก็ดูลื่นขึ้นนิดหนึ่งนะ แต่ตอนนั้นโทรศัพท์ผมก็ไม่แรงด้วย วิธีเล่นเหมือนกันเปียบเลยนะครับผม เรียบร้อยฮะ <laughs> คือได้แดกแล้วฮะ โอ้ แต่มันบังคับยากนิดนึงนะ โอเค วิเหรียญ อ๋อ ดู โอ้ย ใช้เงินแม่ง ไม่เมื่อกี้ห้าวเกินไปนะทุกคน เดี๋ยวผมจะไปปาดหน้าใหม่ เรียบร้อย ไอ้เหี้ยชนไอ้สัตว์ ตังค์ไม่พอเลยเว้ย จบซะละอะไรวะเนี่ย อะไรอ่ะ ไม่รู้ ใหม่ไปเล่นใหม่ไปเล่นใหม่ ไปเริ่มเล่นกันต่อเลยนะครับ เน็บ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  ตอนนี้เราอยู่ที่129นะครับผม อันดับ1คะแนน1,500,000เอ้ย1,080,000นะครับ เขาคือบอทหรือว่าเป็น AI ปะเนี่ย เรียบร้อยฮะ ไม่แน่ใจว่าเป็นบอทหรือ AI นะครับผม เดี๋ยวการควบคุม เดี๋ยวถ้าผมตายผมจะไปตั้งค่าให้มัน ไม่ล็อกตามอะ ตอนนี้คะแนนเราก็ 2,000 แล้วนะครับ อุ้ย อุ้ย ลาบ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  อุ้ย ใครทำไว้วะเนี่ย แม่งเอ้ย เมื่อกี้อย่างเยอะ หูย หูย หู ตัวยังไม่ถึงหมื่น แต่แบบ หุย มันได้อีกแล้วเหรอ ป่านนางเก่งว่ะ โอ้แม่งมันบังคับแปลกๆอะดิ เดี๋ยวไปปรับดีกว่า โอเคมา ผมขอเก็บอันนี้ก่อนนะครับ ผมเห็นไอ้หน้านั้นมันตามผมมา เอ้า ไอ้เหี้ย โง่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  ไอ้นี่ก็ตายด้วย เฮ้ย บังคับไม่ดีอีกแล้ว เรียบร้อยฮะ แม่งทำไมผมห้าวห้าววะ ทำไม มา ขอเล่นต่อ ขอเล่นต่อ เอาเปล่า เอาเปล่าเอเลี่ยน เอาเปล่า อุ๊ย อะไรวะนะ อุ๊ย มันตายไม่ตาย มัน บังคับยากมาก โอ้ เรียบร้อยนะครับ ทุกคนเราตายละ เล่นทีนึง โฆษณามาตลอด นะ มาอีกแล้ว โอเคมาแล้วครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปเล่นต่อกันเลยนะครับ เรียบร้อย โหอะไรวะ ไอเอเลี่ยนว่าไง ผมทำไมโง่อย่างเงี้ย บังคับแบบมันตามมือเราไปตลอดเลยวะ โอเคได้เล่นเลย ไม่ต้องดูโฆษณา ที่หนึ่งก็ประมาณ1 ล้านนะครับผม ผมชื่อเหี้ยอะไรวะเนี่ย ไม่ต้อง What the fuck Log in face face ชื่อไม่ต้องตรงไหนวะ วิมันไม่หลงกลเว้ย มันรู้ มันเก่ง มันเก่ง อุ๊ย ลาภอันประเสริฐ แม่งเอ้ย ทำไมโง่อย่างนี้วะ ทำไม มา โอเคทุกคน มาละ เปิดหีบสมบัติ อ๋อ อะไรวะนะ มา เอาใหม่ ตอนนี้ผมเอาจริงครับ ผมจะไม่ตุยเด็ดขาด ปาดหน้าเค้กไปหนึ่งที เหี้ยไม่โดนไอ้สัส ปาดหน้าเค้ก ผมจะเข้าไปในช่องแคบมะละกาซะหน่อย เฮ้ย ทำไมมันรู้วะ ใช้แม่งเลยเนี่ย อะไรอะ แม่เหล็กเนี่ย เรียบร้อยครับ ดู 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 ที่หนึ่ง 1,500,000 นะครับผม โคตรเยอะ ผมได้ประมาณ 2,000 อยู่เลยเนี่ย อันนี้มันบอทหรือคนวะ อยากรู้เหมือนกัน นั่นไง ทำไมทุกคนเขารู้วะ ไม่มีใครหลงกลเลยเหรอ ปาดหน้าเค้กไปหนึ่งที ไม่โดนไว้ครับ ทำไม เฮ้ย ดูดิ แม่ง โอ้ย เอ้าไอ้เหี้ยโง่ไอ้สัส เอ้าไอ้เหี้ยนี่เอ้า เดี๋ยวโดนปาดหน้าเค้กเขาดู โหตัวไม่ยาวพอที่จะแบบไปล้อมเขา เฮ้ยทำไมมันรู้มันเก่งจังวะ โคตรเก่งเลยสัส โอ้ ไม่ธรรมดาว่ะคนนี้ไม่ธรรมดา <laughs> ผมพยายามที่จะม้วนตัวนะฮะ แม่งคนแน่เลยเนี่ยโอ้โหไม่ไหวปะ โอ้ดูดิเอ้าไอ้เหี้ยชนซะเองแม่งโง่ชิบ โอ้ โอเค โอเคคลิปนี้ก็พามาหอมปากหอมคอนะครับผม ก็ใครอยากให้เล่นอีกก็คอมเมนต์หรือว่า อยากให้เล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์นะครับผม โอเควันนี้บ๊ายบายครับฝาก วอร์มโซนแล้วก็ฝาก Everything ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยครับบ๊ายบายครับ